สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ channel รีวิวพระนะครับเดินทางมาถึงผมแล้วนะครับนี่คือเหรียญพหูรมานรุ่นสองวัดแจ้งใน จังหวัดนครราชสีมานะครับตอนนี้เหลืออยู่ สิบเอ็ดเหรียญสุดท้ายนะแล้วก็มีรายการกล่องแดงนี่เป็นชุดแถมยกลังนะครับส่วนกล่องน้ำเงินนี่คือ ชุดเนื้อทองแดงเนื้อโลหะชนวนนะก็คือ เขาจะอยู่ในรายการเดียวกันก็จะมีทั้ง โลหะชนวนมีทั้งทองแดงผิวรุ้งผิวไฟ นะลงยาสีต่างๆก็ลุ้นลงยาลุ้นงานหน้ากากลุ้นนะฮะ ลุ้นหน้ากากทองคำด้วยนะมีลุ้นหลายอย่างนะเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ เหลือสิบเอ็ดเหรียญเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ทุกท่านเลือกเลยนะท่านไหนที่ไม่อยากจะลุ้นนะครับ อยากจะเลือกเดี๋ยววันนี้เลือกเลยเหลืออยู่สิบเอ็ดเหรียญแล้วก็มีชุดแถมยกลังด้วยทั้งหมดห้าเหรียญเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มที่ นะครับชุดรายการลุ้นของเราดีกว่านะหลักๆก็คือเนื้อโลหะชนวนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดแต่ว่าก็จะมีรายการเซอร์ไพรส์มาเป็น ตะปูสังฆวานรมั่งลงยามั่งหน้ากากนู่นนี่นั่นมั่งนะครับก็จะเป็นเนื้อสามกษัตริย์มั่งสองกษัตริย์มั่งนะฮะก็ ลุ้นกันไปนะครับอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูก่อนนะครับ อ่า นะครับ แป๊บนึงนะฮะ อ่ะมาดูกล่องแรกครับ นี่เลยนะฮะ หน้ากล่องครับพระหูรมาน พระอาจารย์มหาต่อธรรมรังสีวัดแจ้งในจังหวัดนครราชสีมารุ่นนี้หลวงปู่ศิลาเมตตาปลุกเสกให้ถึงสองวาระ แล้วก็พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงก็ปลุกเสกให้สองวาระอ่ะมาดูกันครับ เป็นเนื้ออะไรฮะอ่านี่นี่อันนี้เป็นเป็นตะปูนะฮะตะปูสังฆวานรนี่นี่นี่นะ นี่ของดีนะ ตะปูตอกโบสถ์ตอกศาลานะครับ เขาเรียกตะปูโบราณนี่ หลายท่านไม่ทราบว่าตะปูสังฆวานรนี่หลวงพ่อเดิมใช้ไปหลอมทำมีดหมอนะ มีดหมอเล่มละหลักล้านนะฮะ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ทำมาจากตะปูสังฆวานรนะครับ เห็นไหม เนี่ยตอกโคดตรงนี้นะครับสวยมากนะครับ เป็นเหรียญกงจักรนะครับซึ่งเป็นอาวุธของพระอิศวรนะครับ ก็สุดยอดพุทธคุณอยู่แล้วนะครับ นี่คือเนื้อตะปูสังฆวานรสวยๆครับ นี่นะครับด้านหลังก็เป็น อักขระยันต์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลขนะไม่รู้เขาตอกไว้ตรงไหน ด้านข้างหรือเปล่านะครับ อืม มองไม่เห็นเลขนะแป๊บนึงนะ หรือว่าตรงนี้คือเลขเดี๋ยวนะมันเลขอะไรนะ <laughs> มองไม่เห็น นะครับ อ่าเป็น เป็นโค้ดหรือเป็นเลขนะฮะอ๋อโค้ดมีโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับนี่นี่โค้ดตรงนี้ น่าจะเป็นเลขนะครับ แต่ผมมองไม่ออกว่าเป็นเลขอะไรนะครับ เลขสามหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นเลขสามนะครับนี่ นี่นะ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะมองนอกกล้องสักครู่ เดี๋ยวขออนุญาตส่องดูหน่อย ไม่รู้เลขอะไรนะครับ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะเป็นเลขสามนะครับ เท่าที่ดูแล้ว แต่งานเขาสวยนะดูดิ เห็นไหมฮะ โอ้สวยวิ่งเลยฮะดู แล้วหล่อออกมาได้ดีด้วยตะปูสังวานอน สวยมากนะครับดูด้านหลัง โอ้โห เนื้อนี่แบบ สวยมากนะ ผมชอบผิวแบบเนี้ย มันคลาสสิกนะเนี่ยดูโค้ดตรงนี้ โค้ดนี้น่าจะเป็นยันนะปัตตลอดนะ อ่านี่ อันนี้น่าจะเป็นเลขสามนะ น่าจะเป็นเลขสามนะครับผมมองเป็นเลขสามนะท่าน ทุกท่านมองเป็นเลขอะไรนะผมมองเป็นเลขสามนะ แต่สวยจริงครับดูสิ โอ้สวยมากนะครับ อ่ะเหรียญนี้นะครับท่านไหนจะรับอ่ะมา ท่านไหนจะรับเนื้อตะปูสังฆวานอนนะท่านไหนจะรับเอาไปที่ สามร้อยห้าสิบบาท อ่ะเลือกเอาเลยครับสามร้อยห้าสิบบาทท่านไหนจะรับเหรียญนี้เลขสามนะครับอ่ะรับไป อ่ะเหรียญแรกขออนุญาตเก็บไว้ให้กับผู้มากบารมีผมเชื่อว่าแกะลง YouTube วันนี้เดี๋ยวก็หมดวันนี้แหละสิบเอ็ดเหรียญนะครับอ่ะมาดูเหรียญที่สองครับ เหรียญที่สองแต่นั้นแต่อ้าวเป็นตะปูสังฆวานอนอีกแล้ว นี่นะครับ สวยๆ <coughs> เลขอะไรเอ่ย อ่าเป็นเลขจริงด้วยฮะเนี่ยนะ อะไรน่าจะเป็นสามเก้าไหมฮะอ่าเป็นสามเก้าครับองค์นี้เลขสามเก้านะ ตะปูสังฆวานอนเลขสามเก้านะโอ้นี่เจอพิเศษอีกแล้ว ตะปูสังฆวานอนเลขสามเก้าครับ เอาสามร้อยห้าสิบบาทอ่าท่านได้รับแจ้งมานะฮะเอาสามร้อยห้าสิบบาทครับตะปูสังฆวานอนเลขสามเก้าครับอ่ะขออนุญาต ผ่านไปครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สามนะ เปิดขึ้นมาอ้าวเป็นอะไรเนี่ยเป็นตะปูอีกไหม อ่าเป็นตะปูสังฆวานร อ่า นี่ โอ้ เจอแต่สวยๆนะวันนี้นะ เลขอะไรเอ่ย สามหนึ่งนะครับนี่ เลขสามหนึ่งนะสามหนึ่งอู้สวยมากแล้วแล้วผิวรุ้งด้วยนะ ตะปูเหรียญนี้ผิวแบบนะดูสิ ผิวแบบอมรุ้งเลยนะครับโอ้สวยมากนะครับดู โอ้โหนะฮะ สวยจริงสวยจังไม่ติงนังนะฮะ เลขสามหนึ่งครับสามหนึ่งสามหนึ่งนะครับอ่า เอาสามร้อยห้าสิบบาทเหรียญนี้ท่านไหนรับแจ้งมาโอเค ต่อไปเหรียญที่สี่ครับ เหรียญที่สี่ครับ หลวงปู่ทวดเหลือเหรียญเดียวนะครับใครมีคนถามหาหลวงปู่ทวดอยู่ นี่ เหลือลมดำเหรียญเดียวไม่รู้ผมจะออกดีไหม <laughs> ในใจโอ้จะเอาไปห้อยขึ้นคอนะครับนี่ ผมก็ยังไม่ได้ห้อยหลวงปู่ทวดสักทีนะแล้วผมเดินทางไกลบ่อยด้วยไงหลักๆประเด็นเหลือแค่เหรียญเดียวนะครับ อ่าเป็นตะปูเช่นกันนะตะปูอีกแล้ว ตะปูสังฆวานรนะครับ ผู้โชคดีนะเจอแต่ตะปูสังฆวานรนี่คือตะปูตอกโบสถ์ตอกศาลานะตะปูโบราณนะครับ ดูฮะ อูเลขสองตัวเดียวทุกท่านดูสิ เลขสองเป็นแค่รองแม่ทัพเท่านั้นฮะดู โอ้โหสวยมากดูผิวฮะ เลขสองตัวเดียวครับอ่า เอาสามร้อยห้าสิบบาทท่านไหนรับแจ้งมานะครับเลขสองตัวเดียวนะ อ่าท่านไหนรับแจ้งมาผมว่าเลขสองไปก่อนเขาแน่นอนนะฮะ ต่อไปครับ เนื้อตะปูนี่สุดๆแล้วนะ คืออู้ มาเป็นทองแดงผิวไฟกันบ้างครับเปลี่ยน สไตล์เปลี่ยนบรรยากาศบ้างใครชอบสไตล์แบบ ทองแดงก็แพงได้นะ นี่ใครชอบสไตล์แบบ ทองแดงก็แพงได้เลขอะไรเนี่ยโอ้เลขหนึ่งทุกท่านดูสิ โอ้โห เมื่อกี้เจอเลขสองว่าสุดแล้วทีนี้เจอเลขหนึ่งเลยฮะดู ต่อไปจะเจอเลขเก้าแล้วก็เลขหนึ่งหกแปดหรือเปล่านะ เอานะครับเลขหนึ่งนะ แต่ให้ราคาพิเศษเท่ากันไปเลยใครไวรับไปที่สามร้อยห้าสิบบาทครับอ่ะรับไปนะครับสามร้อยห้าสิบบาท ผิวไฟสวยๆดูสิ สวยมากนะครับ นี่อ่ะรับไปเอาสามร้อยห้าสิบบาท ท่านไหนรับปิดมาเหรียญต่อไปนะครับ <coughs> เป็น ตะปูสังขวานอนอีกแล้วโอ้เราหมานตะปูนะเนี่ย ลังนี้หมานตะปูมากเลย แต่ว่าผมชอบสวย เลขอะไรเอ่ยเลขสี่เจ็ดนะครับอ่านี่นะ ชัดเจนนะลูกค้านี่นะมองเห็นไหมเอ่ย มองเห็นไหมครับ สี่เจ็ดนะครับเลขสี่เจ็ดนะ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับอ่ะ สี่เจ็ดนะครับตะปูสังขวานอนเอาสามร้อยห้าสิบบาทครับอ่ะรับไปนะครับ แกะให้ดูให้เลือกกันเลยนะครับเลือกเลขเอานะครับ ท่านไหนชอบองค์ไหนเลขอะไรท่านก็เลือกเอานะครับต่อไป ต่อไปเป็นเนื้อ ตะปูสังขวานอนอีกแล้วครับ นี่ เลขอะไรเนี่ยสี่สี่หรือสี่เก้าแป๊บนึงนะฮะ โอเลขสี่สิบสี่ครับทุกท่าน มาแล้วครับเลขตองมาแล้วครับสี่สี่ครับชัดเจนครับนี่นะ ชัดเจนเลยนะครับเลขสี่สี่ นี่ฮะ เลขสี่สิบสี่มาแล้วครับ อ่า เอาสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะ ต่อให้เลขสวยแค่ไหนผมก็ให้ท่านอย่างนี้แหละเอาพิเศษกันไปสำหรับลูกค้าตูมตามครับเหรียญพหูรมานรุ่นสองครับพุทธคุณเต็มเปี่ยมหลวงปู่ศิลาปลุกเสกสองวาระพระอาจารย์ต้อมประภัสโรวัดท่าสะแบงปลุกเสกสองวาระท่านคิดดูว่าเข้มขลังขนาดไหน เลขสี่สี่เอาสามร้อยห้าสิบบาท คนไหนไวรับไปอ่ะปิดมาเอาสามร้อยห้าสิบบาทครับอ่านะครับ ต่อไปนะครับ ทองแดงผิวไฟครับอ่านะครับยังไม่เจอทองแดงผิวรุ้งยังไม่เจอทองแดงมันปูนะ เจอแต่ตะปูสังขวานอนแล้วก็ทองแดงผิวไฟ โอ้โหเลขอะไรเลขสิบเก้าครับทุกท่าน สิบเก้านะครับอืมนะ สวยนะผิวคือผมจะบอกว่าทองแดงเขาสวย ดูสิ ผิวทองแดงเขาสวยมากเลยอ่ะดูดิ เนี่ยเห็นนะ ผิวทองแดงเขาสวยมากนะครับเลขสิบเก้านะ อ่ะเอาสามร้อยห้าสิบบาทเช่นกันท่านไหนรับเลขอะไรเลือกเลขมาเลยครับ อ่า ต่อไป แกะให้ดูให้เลือกกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทองแดงผิวไฟอีกแล้วครับ ทองแดงผิวไฟครับ เลขสามสิบเก้าครับนี่นะ สามสิบเก้านะ เลขสามเขาจะเล่นหางสักนิดนึงนะผมก็เลยงงๆหน่อยนะ นี่นะฮะสามสิบเก้าชัดเจนเลย อ่านี่เลย สามสิบเก้าครับนี่นะครับ เอาสามร้อยห้าสิบบาทท่านไหนรับปิดมา ทองแดงผิวไฟเลขสามสิบเก้าครับ สามร้อยห้าสิบบาทครับผม ยกเว้นผมจะเจอเลขหนึ่งหกแปดนะ <laughs> นะ อ่า ต่อไปอ่ะทองแดงผิวไฟอีกแล้วครับ ทองแดงผิวไฟอีกแล้วครับ นี่นะครับเลขยี่สิบครับนี่ทองแดงผิวไฟเลขยี่สิบนะ ทองแดงผิวไฟเลขยี่สิบนะครับอ่าให้สามร้อยห้าสิบบาทเช่นกัน นะสามร้อยห้าสิบบาทเช่นกันครับทองแดงผิวไฟเลขยี่สิบครับอ่านี่ นี่ เลขยี่สิบนะ ท่านได้รับแจ้งมาเลยนะครับ <coughs> ต่อไปเหรียญสุดท้ายครับ เหรียญสุดท้ายครับ เป็นทองแดงผิวไฟเอ้าเจอแต่ผิวไฟเนาะ ผิวไฟกับตะปูนะ หมานผิวไฟกับตะปูนะเลขสิบห้านะครับ นี่เลขสิบห้าครับ เอาสามร้อยห้าสิบบาทครับเลขสิบห้าครับ ผิวไฟทองแดงผิวไฟเลขสิบห้าเอาสามร้อยห้าสิบบาทอ่ะท่านได้รับแจ้งมานะครับนี่สวยๆเลยนะ เอาสามร้อยห้าสิบบาทเอาทีนี้เร็วเรามาดู รายการที่เป็นชุดแถมยกลังกล่องสีแดงนะครับนี่นะ อ่ะดูกล่องแรกกัน แถมยกลังจะเป็นแบบไหนเนื้ออะไรนะครับ อ๋อเป็นเนื้อผงนะฮะเป็นเนื้อผง สมนาคุณยกลังเป็นเนื้อผงนะครับ นี่ เป็นพระผงพิมพ์สี่เหลี่ยม พระโหรมานเหยียบปืนนะครับ นี่ด้านหลังก็มี กงจักรนารายณ์นี่เห็นไหม พระโหรมานนะครับเหยียบปืนนะ อันนี้คือ เป็นแถมยกลังนะครับ ตอกแจกมันเป็นรายการแจกทานนะเลขสามหกสี่สาม องค์นี้เลขสามหกสี่สามท่านไหนรับเอาสองร้อยบาทครับองค์นี้อ่ะปิดไป เอาสองร้อยบาทครับอ่ะปิดไปนะครับ องค์ที่หนึ่งครับองค์ที่สอง ที่สองมาครับ เป็นเนื้อเดียวกันนะเป็นเนื้อดำๆเขาเรียกว่าเนื้อผงใบลาน นะครับ เนื้อผงใบลานนะ ตำราใบลานเก่านะฮะของวัดแจ้งในนะ นี่นะครับ องค์นี้เลข สองเจ็ดสองแปดต่อโค้ดแจกนะครับสองเจ็ดสองแปดนะ เอาสองร้อยบาทครับ เลขสองเจ็ดสองแปด เอาที่สองร้อยบาทอ่าท่านไหนรับปิดมา สองร้อยบาทครับต่อไป ต่อไปนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ทองอ่าไม่ใช่ทองขออภัย เนื้อผงใบลานนะครับแต่ว่าองค์นี้จะมีจีวร หลวงปู่เยอะกว่าเขาหน่อยนะครับ นี่ จีวรเน้นๆเลยองค์นี้อุ้ยองค์นี้ผมจับแล้วมือสั่นเลยนะ เอาเรื่องนะเนี่ยเอาเรื่องนะเนี่ย เลขสามสามเก้าห้านะครับ พุทธคุณเอาเรื่องนะฮะสัมผัสได้เลยนะ จีวรหลวงปู่นะเนี่ย สวยอ่ะองค์นี้น่าน่าขึ้นคอมากนะครับ นี่เอาสองร้อยบาทนะท่านไหนจะรับปิดมา เลขสามสามเก้าห้าเอาสองร้อยบาทครับ ขออนุญาตเก็บไว้นะครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่ครับ องค์ที่สี่ครับ อ่านี่องค์ที่สี่ครับ อ่าอันนี้ก็มีจีวรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะจีวรไม่ล้นเหมือนองค์เมื่อกี้ องค์เมื่อกี้นี่จีวรล้นเลยนะฮะ เลขสามสี่แปดเก้านะใครถูกโฉลกเลขไหนเลขอะไรนะชอบเลขอะไรก็เลือกเลย สามสี่แปดเก้า สามสี่แปดเก้าเนื้อผงใบลานสีดำสามสี่แปดเก้าองค์นี้เอาสองร้อยบาทครับอ่ะท่านได้รับปิดมา ต่อไปครับองค์สุดท้ายท้ายสุดของวันนี้ครับ องค์สุดท้ายท้ายสุดของวันนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์สุดท้ายท้ายสุดของวันนี้ครับ ด้านหลังมีนี่เป็นยันของหลวงปู่ศิลาท่านเขียนให้นะ เห็นไหมพหูรมานนี่เห็นไหมมียันกันปืน นี่ยันคุมกันระเบิดด้วยเห็นไหม แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นองค์พหูรมานเหยียบปืนไว้สวยนะ องค์นี้เลขสามสี่สามเก้านะฮะเอาสองร้อยบาทเช่นกัน สามสี่สามเก้านะครับเหรียญเนื้อโลหะสามร้อยห้าสิบบาทให้สามร้อยห้าสิบบาททุกเหรียญ ท่านไหนเอาสามเหรียญก็ หนึ่งพัน บาท นะส่วนเนื้อผงซึ่งเป็นรายการแจกทานเนี่ยเนื้อผงใบลานเนี่ยให้องค์ละสองร้อยบาททุกองค์นะท่านไหนจะรับองค์ไหนเลขอะไรนะแคปรูปส่งมาทางไลน์หรือโทรมาแล้วก็แจ้งได้เลยว่าท่านจะเอาเนื้ออะไรเลขอะไรนะถ้าท่านไหนสั่งทางไลน์ก็แคปรูปส่งมาด้วยนะจะได้หาง่ายๆเนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ